อ่าโอเคก็ต้องสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีกันทุกท่านด้วยนะครับอ่าวันวันนี้นะครับก็มาอยู่ใน ไอ ดี หลักของเรานะครับหลังจากที่เรา ปิดไป ไอ ดี รองเมื่อวานกี่เพชรนะ สองหมื่นแปดพัน ป่ะ มา ไอ ดี หลักครับหมดไป หกหมื่นสองพัน แล้วหมดแล้วไม่มีเพชรพอที่จะซื้อ G Link เลยนะครับตอนเนี้ยฟื้นฟูมาได้ สามพันแปดร้อย นะครับก็เดี๋ยวเราเก็บเพชรเรื่อยๆ G Link ผมก็สนใจอยู่นะผมอยากได้โลซูเปอร์ไม่ใช่อะไรหรอกนะครับตอนนี้ก็ใช้หมวก Arc Shield ไปก่อนนะไม่มีโลซูเปอร์ก็ไม่เป็นไรโดนขังก็คงไม่ตายหรอกมั้งนะครับระดับพี่ พระอภัยมณีแล้วนะครับทำไมผมอยากเรียกมันว่าเจนัทจังวะ <laughs> ชื่อมันเท่นะครับมาเซตที่ผมจะเล่นในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นนี่เลยนะครับสำหรับพระอภัยมณีนะหมวกอาร์คชิลนะครับ เกาะลอยฟ้าราชาที่ถูกในประเทศโดนก๊อปปี้ไดเมนชั่นนะครับเพชรนะแล้วก็ไมกุหลาบต้องสาบ ที่จริงผมอยากใส่คู่กับดิชาร์จนะครับอยากดิชาร์จในประเทศเขามากเลยนะครับถ้าใส่กับดิชาร์จจะโหดมากแต่ไม่เป็นไรเมล็ดพันธุ์ต้องสาบก็โหดเหมือนกันนะครับติดทีนี้ได้เรื่องแน่นอนอันนี้มี buff นะครับ buff ก็คือมีขังฟองแปดสิบแล้วก็มี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ยิงระเบิดนะครับ มาเดทอันนี้อันอันนี้เดท
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
คอร์สนะครับ มีกันดูดด้วย แต่ไม่มีขังเราก็ไม่กลัวนะครับ แต่ถ้าทำจี้ลิงมาขังเราก็ไม่กลัวนะตัวมันค่อนข้างแบบค่อนข้างดีอะ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
เล่นเป็นคนที่สองแก อื
สร้างแลนด์มาร์ค
ม โดนเราผุดไหม
Double สอง
ไม่ผุด
ตกพื้นที่พิเศษ
เขาน่าจะไม่สร้างแลนเพิ่มอะไรแล้วเขากลัวแลนเราผุดนะครับแล้วก็เราอีกอย่างเรามียิงระเบิด เขาก็ไม่น่าสร้างเพิ่มแล้วเขาจะชาร์จโล่อย่างเดียวเลย
Double ตกพื้นที่พิเศษ ห้า
โอเค แล้วก็เอาอันเดิมเลยครับ สิบสองถอยหลังไป
สิบสอง
สวย
ตกพื้นที่พิเศษ
ชาร์จหนึ่งที ผมไม่อยากหวังพึ่งแปนนะเพราะฉะนั้นจัดการเลย
ใช้การป้องกันไหม ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้วแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ปึ๊บผีไม่ออกโอ้โหอะไรวะ สอง สวย
Double สอง
แปนออกไหม สวยอ่าผีออกแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
อืม
ตกพื้นที่พิเศษ
อ่ะจัดการเขานะครับไปอย่างทีหนึ่ง ไม่มา วางผีอีกทีหนึ่งสวย
ตาฉันแล้ว
สาม สวย
สาม ตกพื้นที่พิเศษ
โดนแน่นะครับ จัดการ เรียบร้อยมาไหม เรียบร้อยนะครับติดขางฟองสวย มานี่นะครับผีเราออกไหมเนี่ย
ยอด
เขาตายก่อนนะครับ เขาเห็นชะตากรรมแล้วเขาแบบโอ้โหอะไรวุ่นวายทั้งขังฟองทั้ง
ยอดนักลงทุน
กุหลาบนะครับ อืมตัวนี้เป็นตัวโจมตีที่แบบ ชื่นชอบนะมันเท่ดีนะครับการโจมตีมันมันเท่ดีอ่าเจอเดทนะครับ เขาก็บอกว่าตัวนี้เป็นคู่ปรับเดทนะครับเอามาตบเดท
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เดี๋ยวมาดูว่ามันจริงไหมนะครับ แต่หลุมเราต้องยังอยู่นะไอหลุมเกียนเราอะ โอ้เขาทอยคนแรกก็เหมือนเดิมครับใครทอยคนแรกก็มีโอกาสตายสูงอยู่ดีนะไม่ว่าตัวอะไรนะครับ พระอภัยมณีเองเนี่ยทอยคนแรกก็ตายสูงเหมือนกันนะครับโอกาสตายสูงเหมือนกัน
สร้างแลนด์มาร์ค
ตอนนี้เรามีที่เล่นแล้วก็คือแลนตรงนั้นนะครับมีแล้ว
Double เจ็ด
เขามีเนเทศไหมวะ
สี่
เอาไม่มีอย่างนี้ก็ดีดิครับ ตายแป๊บเดียวเลยนะถ้าไม่มีเนรเทศเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วก็เอาห้ามผ่านมาครับ เอ่อสิบสอง สวย
สิบสอง
ลงตรงนี้
ตกพื้นที่พิเศษ
แล้วก็ลงแลนเราเลยครับสร้างผี เรียบร้อย ผีวางไว้นี่แหละแล้วก็เชิญเข้ามาทีหนึ่งทำลายโล่ไปนะครับเสร็จปุ๊บ dimension ก็เหยียบผีเลยครับ บึ้มนะครับมานี่ เรียบร้อยโดนโดนอัญเชิญมาแล้วนะครับอ้าวยังไม่มาอ่ะอีกทีหนึ่ง
ตาฉันแล้ว Double สอง
เรียบร้อยดอกนี้มาแน่นอนนะครับ มา เรียบร้อยนะครับโดนเชิญ ตุยเย่ โหดนะโจมตีไม่กี่ทีเองนะครับ หมวกยังเหลือครบ
เย้
เรียบร้อยแล้วก็วางผีไว้นะครับเชิญมาทีหนึ่ง
ตาฉันแล้ว
เราทอยไปกี่ครั้งแล้วนะ สองครั้งแล้วใช่ไหมโอเคเราก็ทอยสาม
ห้า
ดอกนี้ตายแน่นอนนะครับ ไป รับประกัน ตุ้ม ขังฟองเรียบร้อยเดี๋ยวก็โดนเชิญหมวกหายอีกนะครับ
สุดยอด
ตายยังไงก็ตายคือแบบ <laughs> มันโจมตีโหดเกินไปอ่ะนะครับแล้วมีคูณเมืองในตัวด้วยคือเป็นอะไรที่แบบค่อนข้าง
ฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
perfect นะ แต่การตั้งรับเนี่ยผมยังไม่ได้ไปฝึก step การตั้งรับของตัวนี้มานะอืม การโจมตีก็เนี่ยแหละหลักๆนะครับก็วางผีในแถวเขาก็เดินชนก็แค่นั้นแหละอ่า ตัวประเภทเดียวกันนะครับผมมองว่าสองตัวเนี่ยตัวประเภทเดียวกันก็คือ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ไม่สนใจหมวกนะครับ เป็นอะไรที่โหดตึงเหมือนกันเลยนะครับแต่เขาใส่บัตรเชิญมาอย่างนี้จะเสียเปรียบเราหน่อยๆไหมคือตัวเนี้ยมันใส่บัตรเชิญได้นะครับแต่โคมันใส่ไม่ได้นะครับถ้าลงแลนแล้วบัตรเชิญออกอีกามันไม่ออกนะครับ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
แต่ตัวเนี้ยออกนะครับใส่คู่กันได้ใส่กับดูดก็ได้นะครับโจมตีเยอะมากถ้าใส่ออฟดูดมาเนี่ยแต่ผมแบบช่องเต็มแล้วไง หรือว่าเอานี้ไปเปลี่ยนออฟดูดดีวะ แต่ตัวอื่นก็จะใช้ออฟนี้อยู่ดีนะครับก็ไม่ไม่ไม่ใส่แล้วกันออฟดูด
สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ
แค่นี้ก็เหลือๆแล้วนะครับพระอภัยมณีมันตึง โอ้โหโครอีโวเรา
สร้างแลนด์มาร์ค
เขาเชิญอีกาแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
ถ้าโดนเชิญอีกาตัวนี้ก็ไม่รอดเหมือนกันนะครับ ตายได้เหมือนกันนะ เอานี้มาแล้วกันในการโครนะครับ เอ่อสิบสองไม่ได้ทำไงดี อ่าสวย ไม่มีเนรเทศด้วย
สิบสอง
ชื่นชอบมากนะครับคนที่ไม่ใส่เนรเทศมา
ตกพื้นที่พิเศษ
โหดแบบโหดสะบัดอะ
ใช้การ์ดป้องกันนะ
โอ้โห
ยึดเมืองได้แล้ว
ไดเมนชั่น
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ไดเมนชั่นไม่ออก สอง สวย
Double สอง ตาฉันแล้ว
แปดไม่ออก สาม ออกห้าไม่เป็นไรเราโดดได้
ตกพื้นที่พิเศษ
เรียบร้อยนะครับ ไดเมนชั่นออกไหม
สร้างแลนด์มาร์ค
ออก จัดเลย โดนอัญเชิญนะครับ บึ้ม ขัง เรียบร้อยติด <laughs> ติดไอ้นี่ด้วยกุหลาบ โคติดกุหลาบนี่ล้างยากนะครับด่านนี้นะ เพราะว่าเขาไม่ได้เอาก่อลอยฟ้ามาถ้าเอาก่อลอยฟ้ามาก็ล้างค่อนข้างง่ายหน่อย
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
นะครับแต่ถ้าไม่เอามานี่ แตกนะครับ อาแถมโคให้แล้วกันกำลังจะไปแล้วนะครับแต่ก็แถมโคให้แล้วกันพอดีกดเจอโคพอดีนะครับก็เป็นโคคอสนะครับ อันนี้เพียงทิ้งได้เลยครับไม่มีประโยชน์กับเรานะ
เย้ได้เล่นเป็นคนแรก
มีแล้วแหละนะครับเขาขังฟองเราแน่ เอ่อ อันนี้ เขามีโดรนไหมมี ชิบหายแล้วทำอะไรได้วะเราเนี่ย
Double สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ
เจอโครคือพี่ต้องทำยังไงครับ ผมก็สู้กับโครไม่เป็นเหมือนกันนะครับขอให้อีกไอ้โดรนอย่าออกนะครับ เรียบร้อยไม่ออกนะครับสวยเลยครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
โคเขาจะเล่นไหนวะ
ตกพื้นที่พิเศษ
วางไว้แถวนี้เยอะๆนะ
ตาฉันแล้ว
อีกาบึ้มมาทีเดียวผีกูหายหมดเลยเนี่ย <laughs> เอาไงดีวะ อ่ะเจ็ดไปแล้วกันเปลืองคู่ขี้ ออกห้าชิบหายแล้ว อ่ะไม่เป็นไร ก็คงไม่ตายหรอกมั้ง
สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ
แปนโคน่าจะไม่ได้ออกดีอะไรขนาดนั้นครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ทีเดียวติดเลยเหรอ
ตกพื้นที่พิเศษ
เขาจะขังเรา อืมแต่เรามีโดรนเนี่ย แต่ก็เหมือนเดิมครับ
สอง
มีโดรนแล้วไง
ตกพื้นที่พิเศษ
ตายนะครับ สวยอีกาไม่ออก เขาทอยสองไม่ได้แล้วเขาต้องทอยหก แล้วหก เขาทอยห้าแปนเขาไม่ออกแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
ห้า
สวยออกอีกาเขาไม่ออกแน่นอน
สร้างแลนด์มาร์ค
กูโดนแล้ว สลายขังฟอง
ใช้การป้องกันไหม ใช้การป้องกัน
โดนตัดแน่ ไม่ได้รีการลอยไว้กู้เงินมาเลย
ไม่นะ
นะครับระดับพี่แกแล้วมา โดนมาสวย
ตาฉันแล้ว
ล้างผนึกสวย
ดับเบิลสอง
โดนแน่นะครับ
ตกพื้นที่พิเศษ
สวย ขอทีหนึ่งแล้วกันนะโคร มา ชิบหายแล้วไดเมนชั่นออกไหมเนี่ยออกอยู่แต่ผีเราไม่ออกนะครับชิบหายแล้ว
ตกพื้นที่พิเศษ
ผีต้องออกนะรอบนี้โอ้โหถ้าผีเมื่อกี้ออกนี่คอมโบสบายเลยนะ โอ้โห
ตาฉันแล้ว
โอ้โหไม่ออก เอ่อ <laughs> ผีไม่ออกอะไรเล่นอะไรได้เนี่ย
สอง ตาฉันแล้ว
สวยไม่ออก โอ้โหแล้วทำอะไรได้วะ เก้า ออกสิบเอ็ด
สิบเอ็ด เสี่ยงดวง
สวย อ่า สวย อืม เชิญมา โอ้เขาไม่ ถ้าผีเราออกเมื่อกี้นี้ชนะไปแล้วนะครับแต่เราเพิ่มไปเท่าไหร่วะเจ็ดห้า
สิบสอง
เขาใช้อันนั้นแน่ โดนผี สวย มานี่เลย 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 โดดมาทำไมนะครับ นี่ มานี่เลย โดดมาทำไมนะครับ อย่าโดด
ยอด
อย่าโดด พี่บอกแล้วไบเกอร์ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกครับ มันคูณล็อกเมืองคูณ โดนแน่นะครับ
สิบสอง
โดนกุหลาบไป โดนกุหลาบไปดิ
ยอด
โดนผีอยู่ข้างหน้านะเห็นไหมนะ โดนแน่นะครับ เมืองกูถูกจังวะ อ้าวยังไงครับ ชิบหายแล้ว พี่โคบอก ถอยห้าโดนผี <laughs> โดนแน่นอนนะครับ โดดไม่ได้ เอาเขายอมโดดหนีไปเลยนะครับ
พัดแล้ว
เราก็ สิบสองเลยเต็มสูบ โอ้โห เขาจะตายไหมเนี่ยอย่างนี้เนี่ย เรียบร้อย ไดเมนชั่นออกไหม โดนไป เรียบร้อยติดกุหลาบ สวยเลย
ยอด
อัญเชิญผีนะครับ ผีวางไว้นี่ ทำไมไม่วางไว้ข้างหน้ามันเลยวะ
สิบ
โดนไป ฮะ โอ้โห ไอ้ skill ไม่อยากจะพูด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยคุยกัน ไม่ โอ้โห สิบอีกแล้ว เป็นอะไรกับสิบ งั้นก็มานี่สิครับ โดนแน่ มานี่ มานี่ สวย ผีเราออกไหมเนี่ย โดนตัดไป นะครับ ไม่ยอมอยู่แล้ว กูมา
ยอด
โห มา เดี๋ยวมาขอระบายก่อน
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือ
ขอระบายก่อน ขอระบายก่อน
ทุน
ขอระบายก่อน นะครับ ขอระบายก่อน ก่อนไปเล่นใหม่ นะ เมื่อกี้ ไบเกอร์นะครับ ไบเกอร์ออก เพราะว่า ออกได้ไงนะครับ เพราะว่าเรามีล็อกเมืองคูณ ที่มันไม่ออก เพราะว่าไอ้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราไม่ออกไง เออ นะครับ โอ้โห ขายหน้าหมดเลย โธ่ ไม่ออกได้ไงนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไป ไปเล่นต่อเลย อ่า มันเจอผีเสื้อสมุทรสงกรานต์พอดี อ่า ได้ลอง
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
กันผนึกแล้วอ่ะเอ้ยไม่ใช่กันผนึก กันสลาย
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก
นะครับมา เดี๋ยวมาดูซิว่าเป็นไงนะครับ อันนี้ผมไม่ใช้โล่ซูเปอร์ด้วยนะ นะครับ ไม่ใช้โล่ซูเปอร์ด้วย อ่ะ เลือกเป็นยกเลิก skill สลายนะครับ อ่ะ ตานี้น่าจะเป็นตาสุดท้ายแล้วกัน เราเจอสายล้มมาเยอะแล้วนะครับ ดูดิมันสู้ได้ไหม
double สิบสอง
ผัวเมียจะตีกันแล้วนะครับจัดมา
ตกพื้นที่พิเศษ
พระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทรนะครับ จัดไป ไว้ไหนดีวะ เล่นไหนดีเนี่ย เล่นนี้ดีกว่า เฮ้ย ไม่ โห พูดผิดนะครับ ลงผิดที่
สร้างแลนด์มาร์ค
เขาไม่มีเนรเทศ เราน่าจะไปลงที่อื่นนะครับ
พื้นที่พิเศษ
ลงนี่เลย ผีวางไว้นี่แล้วกัน
ตาฉันแล้ว
มีอะไรอีกวะ เขามีเตะ
double สอง ตกพื้นที่พิเศษ
ใครมาดูนะอยากเห็น
ตาฉันแล้ว ห้า
แอบ <laughs> แอบดูพี่อภัยอีอี สเต็ปยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเพราะว่าเพิ่งปิดมานะเดี๋ยวขอไปฝึก
ตกพื้นที่พิเศษ
มา จะโดนขังไหมเนี่ย ไม่โดนนะครับสวยเลยผีวางไว้ไหนดีวะวางไว้ข้างหน้าแล้วกัน
สร้างแลนด์มาร์ค
อ่ะโดดอีกทีแล้วกันนะครับเพื่อความชัวร์
ที่พิเศษ
ขอวางผีไว้เยอะๆก่อน
Double สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค
ไหนผีเสื้อมันทำอะไรเราแล้วนะครับเรามีการสลายเฮ้ยนี่เลยโดนไปดินะครับมานี่เลยมา โดนยกเลิกสลายได้เรียบร้อยครับ อันนี้คืออะไรยกเลิกสลายออกหรือว่าอะไรวะทำไมเขาติดกุหลาบนะครับ โดนไปนะครับผีเสื้อติดกุหลาบ
สิบสอง
เรียบร้อยขายเมืองทำไมวะ
สุดยอด
ยกเลิกเป็นไงมันเขียนว่าเพิกเฉยต่อสลายเมื่อกี้เห็นป่ะดูไม่ทันนะครับ skill มันออกเยอะเกิน
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เป็นไง ตายเลยนะ โอ้โหอย่างแจ่มเลยนะ โอ้โหดจังวะพี่แกใส่มา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ ชิบหายแล้วฮิลด้าพี่จะไปอยู่ตรงไหนวะเนี่ย <laughs> ฮิลด้าจะไปอยู่ตรงไหนนะครับโอ้โห อุ้ยตึงอุ้ยตึงสาม skill เลยนะครับไอ้ skill แรกอะตึงหมดเลยนะครับและ skill นี้ก็ตึงหมดเลยครับทั้งแปนทั้งคูณเมืองทั้ง ยกเว้นไอ้เนี่ยคูณเมืองเนี่ยยกเว้นไอ้อะไรวะยกเว้นค่าผ่านทางเนี่ยยกเว้น skill ยกเว้นค่าผ่านทางนะครับโอ้โหตึงนะครับแต่ถ้าหมด buff ก็ แอบจัดจี้ยากเหมือนกันนะเพราะว่าขังฟอร์มมันก็จำเป็นถูกไหม อืมขังฟอร์มมันก็จำเป็นอยู่นะอาจจะใส่ อาจจะใส่เป็น discharge แทนขังฟองก็ได้นะเราจะได้โดดบ่อยๆอย่างเงี้ยโจมตีเขาบ่อยๆแทนนะครับแทนที่จะขังเขาไว้อืมก็อาจจะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ในในช่วยได้นะหวังว่าจะช่วยได้อืมสำหรับพี่พระอภัยนะผม เต็มสิบให้เก้าแล้วกันนะครับถ้าให้คะแนนนะเต็มสิบให้เก้าเพราะว่า ติดตัวมันไม่มีป้องกันขโมย marble นะผมอยากให้มีนะไม่ใช่อะไรอืมผมอยากให้มีเพราะว่า ตัวขโมย marble มันไม่ได้มีแค่เดทไงเอลลิน โครอย่างเงี้ยโดนอีกาโครโดน marble marble หายหมดเลยเงี้ยก็ตายได้เหมือนกันนะอืมแต่ถ้า marble ไม่หายเรายังไประบายสีบ้านเขาได้ไงเนี่ยด้วย skill เนี่ย skill สองเนี่ย มันไประบายสีบ้านเขาได้เพราะเราเราต้องจ่ายเงิน ทาสีใช่ไหมอืมแต่ถ้าโดนสลายเงินไปแล้วมันจะเอาเงินไหนทาสีถูกไหมอืมถ้ามีป้องกันขโมย marble จะสวยมากครับอืมตัวนี้นะแต่ไม่มีก็เล่นได้นะก็สู้เดทได้สบายอยู่นะแต่ถ้า เดทเขาเล่นเป็นๆก็ทำลายผีเราเล่นอย่างเงี้ย ทำลายผีเรา แล้วก็ อุ้ยแต่ก็ยากเหมือนเดิมดีกว่าทำลายผีเราก็เหมือนฆ่าตัวตายนะครับอืมถ้าเราวางผีไว้ตัวเดียวก็อาจจะไม่เป็นไรแต่วางไว้ สามสี่ ตัวอย่างเงี้ยโอ้เดทเหนื่อยแน่นอนครับบอกเลยตัวนี้ ไม่ต้องทำคอร์สก็ได้ผมก็จะไม่ทำคอร์สนะรอดูคอร์สสองดีกว่าจะมาคอร์สรูปแบบไหนนะอืมคอร์สแรกผนึกเคลื่อนย้ายผม ก็อยากได้อยู่นะได้มาก็เขาก็สวนเรายากนะครับแต่ก็ งบยังไม่มีนะครับแล้วก็ยังไม่เห็นความจำเป็นเท่าไหร่นะส่วนมากเขาก็ตายใน turn เราเลยนะครับอืมก็ไม่ยื้อเท่าไหร่ตัวนี้ <laughs> โจมตีหนักจริงยิ่งไม่ใส่ในประเทศมานี่ใส่คู่กับ Dimension เนี่ยโจมตีทีนึงนี่หืม โคตรโหดเลยนะครับแล้วถ้าใส่ drop มาด้วยจะเป็นยังไงวะเนี่ยนะครับไม่อยากจะคิดสภาพเลยครับค่อนข้างโหดนะตัวนี้ผมชอบมากเลยครับไม่ชอบไม่มาทำใน ไอ ดี หลักหรอกครับโอเคสวัสดีสำหรับวันนี้เนี่ยก็ใครมีเซตดีๆอยากมาแนะนำก็คอมเมนต์ใต้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับและสำหรับวันนี้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย